ออกห้างล้านกว่าบาทวันนี้เหลือ 200,000 ต้นๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับ HM Auto Car ครับ วันนี้เราจะพามารีวิวรถ Toyota Camry 2.0G นะครับ คันนี้เป็นปี 2010 นะครับผมเดี๋ยวพามาดูรอบๆนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ เก็บสี 100%รอบคันนะครับผมคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เงาเงาขัดสีมาให้เรียบร้อยนะครับผม รอบๆล้อเป็นล้อเดิมอยู่เลยครับผม ภายนอก 100%ครับ ผมแจ้งเลยว่า 100%ไฟท้ายสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ สัญญาณทั้ง 4 จุด ยังใช้ได้ตามปกตินะครับ ดูรอบๆเลย ทุกอย่าง 100%นะครับ เราเก็บงานให้เรียบร้อย เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัย multifunction cruise control ออกห้างล้านกว่าบาท วันนี้เหลือ 200,000 ต้นๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับ HM Auto Car ครับ วันนี้เราจะพามารีวิวรถ Toyota Camry 2.0G นะครับ คันนี้เป็นปี 2010 นะครับผมเดี๋ยวพามาดูรอบๆนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ เก็บสี 100%รอบคันนะครับผมคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เงาเงาขัดสีมาให้เรียบร้อยนะครับผม รอบๆล้อเป็นล้อเดิมอยู่เลยครับผม ภายนอก 100%ครับ ผมแจ้งเลยว่า 100%ไฟท้ายสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ สัญญาณทั้ง 4 จุด ยังใช้ได้ตามปกตินะครับ ดูรอบๆเลย ทุกอย่าง 100%นะครับ เราเก็บงานให้เรียบร้อย เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับแอร์เป็น